นี่ก็คือ ลำโพงบลูทูธ AJ นะทุกคน อันนี้มันเสียบชาร์จแล้วมันไม่เข้า นี่ Type C นะ Type C เสียบง่ายไม่มีทิศทางเสียบได้เลย แต่มันไม่เข้านะ นี่ ไฟก็หมดแล้วด้วยนะเปิดไม่ติดละนะครับเสียบไม่เข้าเลย มันเป็นที่แจ็คชาร์จหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปแกะดูกันนะครับ AJ นะ รุ่น X10 เนี่ยต้องการไฟ 5 โวลต์ 2 แอมป์นะ DC เสียบแล้วไม่ได้ Type C นะฮะ มาไม่ได้เลยเอาแกะดูครับ ถอดออกมานะครับเพื่อนๆเห็นเป็นแบบนี้นะ ไม่เห็นแจ็คนะครับ ถ้าอยากจะดูแจ็คก็หมุนน็อตต่อไปได้นะครับแต่ก็จะยังไม่ทำแบบนั้นหรอกนะ ก็จะต้องวัดไฟเนาะ ไฟที่มันเข้ามาจากแจ็คนี่นะครับนั่นนี่ นะครับ แจ็คมันอยู่ตรงนี้เนาะ นี่เห็นไหมครับแจ็คชาร์จ แล้วทีนี้เราก็ต้องตามไปลายวงจรจะไปไหนล่ะแบตมันมาจากไหนแบตมันมาเส้นแถวๆนี้แหละ อู้นี่ไงแบตโอ้แบตทำไมมัน โอ้ แบตมันหลุดขาดได้ดิโอ้นะครับนะ แล้วก็วัดไฟนะครับวัดไฟจากแบตมีไฟไหมนะเวลาเสียบชาร์จปุ๊บไฟมาถึงแถวนี้ไหมนะ ถ้ามันมาถึงแถวนี้เราก็ตามไปดูแบตแต่ว่าแบตมันหลุดออกจากอันนี้เนี่ย โอ้ขาดแต่ปะเอานะครับเดี๋ยวดูแบตมันหน่อย นี่นะครับ เดี๋ยวหมุนน็อตออกมาโอ้มันเท่เหมือนกันเลยเนี่ย โอ้ หูล่มเท่วะ หมุนน็อตออกมาครับ แกะออกมาลำโพงนะครับ โอ้ลำโพงเป็นแบบสี่หูนะครับหูคือยังนี่หูคือที่ต่อสาย โอ้ยมีสี่ขว ว่ากันไป ทีนี้แบตมันเป็นอย่างนี้นะข้างในมันมีที่ล็อกแบตนะเพื่อนมันก็หลุดออกมาเนาะ ได้เดี๋ยวผมดำเนินการแกะดูแบตมันก่อนแบตไม่มีไฟออกมานะ เสียบชาร์จแล้วมัน open load เลย open เลยนะมีแรงดันไฟแต่ว่าไม่มีไฟออกจากแบตนะไปดูก่อนนะ แบตมัน ไม่มีไฟนะ ไปดูก่อน นี่คือวิธี mark สายที่ประหยัดที่สุดของ ผมที่จะทำได้ละ ถ้าทาสีไว้ก็เปลืองสีอีกนี่เลย <laughs> mark ไว้เพื่อให้รู้ว่าตัวนี้ผมเสียบปลั๊กหนึ่งนะตัวนี้ผมเสียบปลั๊กสองอย่างเงี้ยนะ mark ด้วยก็ที่จริงเขาก็ mark อยู่นะเขาทาสีนั่นนะ ไปทาทั้งสองอย่างนี้แหละ สายมันหลุดนะครับเพื่อนถอดออกมามันเห็นเลยนี่ผมบัดกรีเข้าไปแล้ว บัดกรีเกือบเสร็จเดี๋ยวเล่าให้ฟังมันเป็นอย่างนี้ เกือบเสร็จ นะครับนี่นะเพื่อนมันบัดกรีมามันเป็นแผลแบบนี้นะฮะ นี่ครับนะ นี่เนี่ยนะเพื่อนสังเกตนะครับ เดี๋ยวมือยังไม่นิ่งพอ เอาใหม่เอาใหม่ นี่นะเพื่อน เพื่อนจะสังเกตได้ว่านี่ครับเห็นไหม นี่มันติดอยู่แค่นี้เนี่ยเพื่อนเห็นไหม เส้นสีดำนะมันหลุดผมก็เลยพยายามที่จะบัดกรีเลยนึกขึ้นได้ว่าผมอัดวิดีโออยู่ นี่ นะครับ แผลมันเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวต้องบัดกรีใหม่นะครับ มันหลุดทั้งสองข้างเลยนะครับ ข้างละเส้น ข้างนี้บัดกรีเข้าไป ยังไม่สวยเลยนะแต่บัดกรีแล้วเนี่ยครับมันจะหลุดแล้วเนี่ย และทีนี้ไอ้ที่มันหลุดได้ก็เพราะว่าไอ้ตัวยึดแบตเนี่ยครับมันหลุดมันแตกมันหักนะครับแบตตัวนี้มันก็ดิ้นไปดิ้นมาได้มันก็เลยหลุดนี่เส้นสีแดงนี่มันกำลังจะหลุดแล้วเนี่ยมันดิ้นไปดิ้นมานั่นๆๆเห็นไหมเห็นไหมขยับนิดเดียวมันจะหลุดแล้วเนี่ยนี่ ครับเห็นไหม นี่มันเป็นแบบนี้นะ เอ้ยแล้วทีนี้มันก็หลุดมันก็หลุดเอาเนี่ย นะครับมันก็ไม่มีไฟแล้วทีนี้นะ เห็นไหม มัน ต้องบัดกรีใหม่นะเพื่อนนะ มันหลุดแบบนี้นะเพื่อน เดี๋ยวต้องบัดกรีใหม่ละแล้วทีนี้ก็จะเอากาวติดไว้ด้วยนะครับนะจะได้คงทนหน่อย อันนี้นะในกรณีที่ไอ้นี้มันหลุดเนี่ย มันอยู่ไหนแล้วเนี่ยฮะ เนี่ยไอ้ตรงล็อกแบตมันนะฮะมันหักเนี่ย นี่ดำๆนี่พลาสติกดำๆนี่มันล็อกแบตมันหักเนี่ย เอานี่เด้อ นั่นน่ะไอ้ล็อกแบตมันหักนะครับเนี่ย มันตกไงดิมันมีร่องรอยการตกอยู่เครื่องนี้นี่ไง ร่องรอยการตกนะครับ มันก็เลยหักพอมันหักแล้วปุ๊บเนี่ยสายตัวนี้มันดิ้นไปดิ้นมามันก็หลุดนะฮะ มันอาจจะหลุดเส้นเดียวก่อน พอหลุดเส้นเดียวก่อนในการใช้ไฟใช้งานก็อาจจะไม่ได้นาน นะ ก็เนื่องจากว่ามันเหลือแบตอยู่คู่เดียวนะอยู่อันเดียว มันใช้มา2อันนะเนี่ยนะใช้2เซลล์2ชุดนะ2ชุดดีกว่า2ชุดนะครับแล้วทีนี้มันอาจจะหลุดไปหนึ่งก่อนพอหลุดไปอันหนึ่งแล้วปุ๊บเอ้ยรู้สึกว่าใช้งานไม่ได้นานไม่แบตเสื่อมเปล่าวะ นะครับ แล้วทีนี้มันก็หลุดพร้อมไปอีกเส้นหนึ่งชาร์จไม่เข้าเลยครับนี่นะครับนะ มันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะตรรกะผมนะตรรกะทฤษฎีผมมันน่าจะใช่นะเพื่อนนะ <laughs> เอาบัตรกีใส่เข้าไปเดี๋ยวเอากาวมาติดนะครับ ติดด้วย นะครับแล้วทีนี้ก็เอานี่หัว ก็ต่อสายเข้านะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ แล้วทีนี้ก็จะเอากาวติดเนาะกาวแบบนี้เนาะ พอดีผมมีไฟแช็กนะครับ เผากาวแล้วก็ติดไว้นิดนึงนะครับ จะได้ยึดตรงนี้ แล้วก็การยึดมันก็จะมีตัวนี้อีกนะครับเอามายึด แล้วผมก็จะเอาเทปติดเข้าไปอีกนะ เพื่อนๆครับดำเนินการติดกาวนะครับ จริงๆแล้วการต่อสาย แล้วก็ไปยึดแบตให้มันแน่นมันก็ไม่จำเป็นต้องติดกาวนี้ก็ได้นะครับ ยึดแบตให้แน่น นะครับแต่นี้มันแบตมันดิ้นได้อยู่ข้างในมันไม่มีตัวยึด นะครับ มันก็เลยขาดนั่นเอง มันก็จะเกิดจากการที่มันตกนั่นแหละครับถ้ามันไม่ตกมันก็ไม่เป็นไรนะพูดถึงเนาะในจุดนี้นะครับ ตัวนี้กรณีเครื่องตกนะครับ เดี๋ยวผมดำเนินการห่อเข้าไปแล้วผมก็ไปติดกาวข้างในหน่อยฮะ ให้มันแน่นๆหน่อยนะครับ จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้แน่นอนนะครับ แน่นแล้วนะครับติดกาวตัวแบตนะแล้วก็ตัวล็อกก็แน่นแล้วล่ะ ทีนี้นี่ กันลืมขอดไว้ ถอดออกจากตัวนี้จำได้ นะครับนี่อย่างนี้นะ ที่จริงแล้วมันเสียบสลับกันมันก็ได้นั่นแหละนะครับแต่ว่า แวบแรกที่ทำนี่ขี้เกียจไปคำนวณขี้เกียจไปไล่วงจรมัน ก็เลยทำยังไงล่ะก็เลยมาขอดไว้นะ ขอดไว้ได้ไอ้ไม้ไว้ว่าถ้าไป ก็สิหาสีมาแต้มก็จะอยู่ใส่สีก็ได้นี่ประหยัดสุดละ พวกนี้เสียบกันได้หมดนะ ถ้าเอาแบตเตอรี่มาเสียบเข้าชุดนี้เนี่ยมันเป็นชุดขยายนี่พังอีกนะเนี่ย เดี๋ยวเสร็จตัวนี้ก็จะติดกาวไว้อยู่กันหลุดนะครับ ก็เป็นอย่างนั้นนะพูดถึงเนาะ ทีนี้มันหลักใหญ่ใจความมันจะชาร์จได้ไหมนะมันอยู่ตรงนั้นมากกว่านะครับ มาดูนะครับมันจะเป็นที่เดี๋ยวผมลองชาร์จดูแล้วกัน ชาร์จได้แล้วนะเพื่อน นะครับแดงแล้ว นะครับแดงแล้วนะ ถอดออกก็ไม่แดงแล้วนะ ถอดออกก็บ่แดงตัว เดี๋ยวมันแดงเนาะ <laughs> นะ เปิดติดไหมล่ะ
Bluetooth mode.
นะครับเปิดติดอยู่เด้อ โอ้ตัวนี้มันคือ โอ้น็อตหลุดอีกต่างหากนะครับอ่ะดำเนินไป ทีนี้เดี๋ยวติดกาวตรงนี้หน่อยนะครับได้แล้วล่ะเดี๋ยวนี้ชาร์จได้แล้ว กาวนะครับ กันหลุดกันหลุด กาวก็เอาแบบกาวติดดีๆก็อย่างนี้แหละครับลนไฟนี่ดีสุดละติดไว้นะครับ จะได้ไม่หลุด ตัวนี้ล้างหน่อยเนาะ ก่อนทำการล้างหรือติดกาวเดี๋ยวต้องถอดแบตเข้าออกก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องหมายก็ได้แล้วนะทีนี้รู้แล้วว่ามันเสียบตรงไหนก็ได้ แล้วก็อีกอย่างนึงตรงที่เราขอดไว้เนี่ยมันก็ยังมีร่องรอยสายมันหยักแล้ว นะครับเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้หน่อย เผื่อมีอาการแทรกซ้อนจะจัดจะได้หายไป หมุนน็อตผ้าขยาย เข้าไปอีกนิดนึง ถ้ามันแน่นอยู่แล้วก็ดีไปแต่ถ้ามันไม่แน่นก็จะได้เร่งเข้าไปอีกสักครึ่งเกลียว ประมาณนั้นนะเนาะ เอาเท่ากับว่ามันตึงมือก็พอ ล้างทำความสะอาดไป ชาร์จได้แล้วนะครับเพื่อนๆ
Bluetooth mode.
โอ้บลูทูธแมวด้วยนะครับนะ ก็ไฟก็เข้าแล้วนะ เดี๋ยวลองถอดปลั๊กชาร์จออก โอ้ก็ยังมีไฟเหลืออยู่นะครับพอที่จะเป็นไปได้ ทีนี้ก็ทำการชาร์จไว้นะครับเพื่อนนะ ก็เสร็จแล้วนะครับอาการชาร์จไม่ได้นั้นน่ะเกิดจาก สาเหตุหลักเครื่องตกนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เมื่อหลุดออกสายมันก็เลยหลุดไป
Low battery, please charge.
นะครับ โอ้ low แบตแล้วมันจะไม่ low แบตได้ยังไงล่ะมันเสียบนิดเดียวเองนะครับจบคลิปวิดีโอเลยเพื่อนพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ